ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ Squidward Pizza นะผมหรือว่าน้องตัวอะไรสักอย่างตัวนี้ละกันนั้นเพื่อนของชิ้นเนี่ยครับแจกได้กันทั้งหมด 10,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นก็คือ map Samurai Battle Tycoon นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนใครที่เข้ามานะผมอ่ะสังเกตเลยซ้ายมือเหมือนเดิมนะผมนี่เลย quest ของเรามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่4อย่างนั้นเพื่อนซึ่ง4อย่างนี้นะผมอันนี้แหละเขาให้เราทำการกำจัดนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นตู้ปลากระดาษซามูไรหรือว่าจะเป็นไอตัวอะไรเขียวๆสักอย่างนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการฆ่าบอสนั้นเพื่อนส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนใครที่มาถึงตรงนี้นะผมคนไหนที่ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปต่อสู้แล้วฆ่าพลังมาแลกอาวุธตรงนี้เลยนั้นเพื่อนแล้วก็คนไหนที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถเสกรถแล้วก็ไปหวดได้เลยครับผมอ่ะผมมาถึงตรงนี้ปุ๊บอย่าลืมใส่อาวุธนั้นเพื่อนเพราะตอนนี้ตัวเกมมีทางอัปเดตมานะผมใครที่มีอาวุธอยู่เนี่ยก็มาใส่อาวุธตรงนี้ได้เลยนะผมอ่ะผมใส่มาแล้วนะผม2อย่างนั้นเพื่อนแล้วผมก็จะขออนุญาตวิ่งไปหวดเลยละกันนะผมซึ่งอย่างละ50ชิ้นเนี่ยใช้เวลาทำไม่นานนั้นเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณแค่10นาทีก็ได้ประมาณนี้แล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหวดไอ้ลูกโป่งส้มแล้วก็ไอ้ตัวสีเขียวนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะขออนุญาตขับรถเลยละกันคันนี้เลยละกันนะผมซิ่งสุดละ ปึ๊บนี่ครับผมบอกเลยดาบโคตรแรง เอา โหอย่าบอกนะซามูไรอยู่ในรถนั่นไง โอเคไปกันต่อครับผมโดยพวกไอ้สีเขียวนี้นั้นเพื่อนสีเขียวสีส้มเนี่ยมันจะอยู่สุ่มอยู่บริเวณในเมืองเนี่ยแหละเพื่อนเพื่อนขับรถหาเนี่ยก็เจอนั้นเพื่อนซอยหนึ่งเนี่ยมีเป็น10 10อันเลยครับผมเพื่อนๆก็ขับวนได้เลยแล้วพวกซามูไรเนี่ยก็เหมือนกันนะผมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ตามถนนนะผมเพื่อนๆขับผ่านเนี่ยยังไงก็เจอแน่นอนนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็วิ่งฟันวิ่งเก็บวิ่งฟันวิ่งเก็บไปเรื่อยๆผมส่วนคนไหนนะผมที่ไม่มี damage หรือว่าไม่มีอาวุธเนี่ยเพื่อนๆก็ไปฆ่าซามูไรเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอา point ไปแลกก็ได้นะเพื่อนก็เป็นเกมง่ายๆนั้นเพื่อนใช้เวลาไม่นานนะผมไม่เกิน15นาทีน่าจะได้ของนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ไม่มีแล้วนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตกอผ้าไปไวเลยแล้วกันนะผมตอนที่ผมหัวเสร็จเลยแล้วกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เราสู้กับบอสเลยแล้วกันนะครับ อ่ะอันสุดท้ายนะผมสีเขียวของผมนั้นเพื่อนเร็วเข้าเบอร์1ยังไม่ออกนั้นเพื่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมเบอร์1นะขออนุญาตไปด้วยความไวแสงอ่ะจากนั้นนั้นเพื่อนคนไหนที่ทำ quest เสร็จแล้วนั้นผมเห็นไหม quest เสร็จหมด3อันนั้นเพื่อนอย่างสุดท้ายเราต้องทำก็คือการฆ่าบอสนั้นเพื่อนซึ่งบอสนะผมมันจะมีวงขึ้นบนหัวอย่างนี้นั้นเพื่อนผมก็ไม่รู้กันว่าบอสเนี่ยมันโหดหรือเปล่านั้นเพื่อนถ้าโหดเนี่ยผมคงต้องไปเล่นห้องธรรมดานั้นเพื่อนแต่ผมเนี่ยอาวุธก็ตึงอยู่อ่ะขออนุญาตลงไปหวดเลยแล้วกันนะผม จัดการลูกกระจอกก่อน โอเคจากนั้นขออนุญาตซัดเลยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย อุ๊ย หมูล็อกโอเคสวยน่าจะโอ้โหโคตรกาก บอสโคตรกากเสร็จเกมเลยอย่างนี้ปึ๊บกระโดดหลบ เฮ้ย โอเคไม่ตายอีกนิดเดียวโอเค อ่ะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนนี่ quest ที่เราคาดไม่ถึงเมื่อกี้มีสีงอกมาเฉยเลยเขาให้เราทำการเก็บ pick up พิซซ่านะผมอันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าทำไงก็เซอร์ไพรส์เหมือนผมเลย <laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันเลยนี่หรือเปล่าโอเคเก็บพิซซ่าเหรอ ให้ทำอะไรเพื่อนอ๋อดูเหมือนว่านะผมเขาให้เราทำการเดินทางไปร้านพิซซ่าแล้วเอาพิซซ่าเนี่ยมาส่งให้เต่านินจาของเพื่อนเรานั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตซิ่งเลยละกันนะผมรถเรามาแรงอยู่ละ quest เซอร์ไพรส์ทำเสร็จปุ๊บมี quest ที่5เฉย โอเคโอเคเพื่อนโอเคครับผมปุ๊บยังไงต่ออ๋อโอเคครับผมหลังจากที่เราคุยกับเต่านินจาเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะผมนี่เห็นไหมเขาให้พิซซ่าเรามานั้นเพื่อนโอ้โหผมก็งงไปดีว่ามันอยู่ไหนว่า ปึ๊บขออนุญาตวิ่งไปส่งก่อน อ้าว อ๋อโอเคครับผมมันมีสัญลักษณ์พิซซ่าบนหัวอยู่นั้นเพื่อนโอเคกดส่งได้เลย1คนนะผม คนต่อไป คนต่อไปคนต่อไป อ่ะเดี๋ยวก่อนนะร้านพิซซ่านะเพื่อนโอ้โหนี่ไงตาบอด คนที่2ครับผมทำเหมือนเดิมเลยหรือเปล่า โอเคได้พิซซ่ามาครับผมเล็งเลยเล็งพิซซ่าเลยจังหวะนี้ ขัดใจวัยรุ่นขออนุญาตขี่นี่ละกัน เฮ้ยไอ้หนุ่ม <laughs> แม่งอ่ะคนที่2ครับผมอ่ะต่อไปคนที่3เลยกันนั้นเพื่อนเพื่อความว่องไวนะผม โอเคครับผม3/4แล้วนั้นเพื่อนแล้วก็คนสุดท้ายนะผมเอ้า ทำไมสัญลักษณ์พิซซ่ายังอยู่ อ่ะผมไม่แน่ใจนั้นเพื่อนว่าพิซซ่านี้เนี่ยเราส่งซ้ำได้หรือเปล่านะผมขออนุญาตวิ่งไปส่งซ้ำก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนเผื่อได้เผื่อฟุกนะผมอ่ะฟุกหรือเปล่า ได้เลยไหม ปึ๊บ โอเคไม่ได้นะเพื่อนอย่าส่งซ้ำคนนะผมแล้วผมไปคนไหนบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวนั้นเพื่อนขออนุญาตโอ้โหนู่นเลยครับผมคนสุดท้ายของเราอยู่นู่นอ่ะขออนุญาตซิ่ง จังหวะนี้ต้องซิ่งแล้วล่ะ พิซซ่าร้อนๆมาและจ้าเพื่อนจ๋าปึ๊บ โอเคสวยงามคุยเลยปั๊บโอเคจากนั้นภารกิจเสร็จแล้วนั้นเพื่อนก็กดรับกันได้เลยนะผมเบอร์1หรือเปล่า เบอร์1หรือเปล่า เร็วเข้า อ่ะเดี๋ยวออกไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะผมว่าผมเนี่ยได้ของหรือเปล่านะครับเพื่อนอ้าวรับไม่ได้เป็นไรนี่ กดรับอีกที กดรับไม่ได้เพื่อนๆเป็นไรครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมย้ายเดี๋ยวผมรีเซิร์ฟดีกว่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า โอเคครับผมอ่ะโหเซ็งว่ะเพื่อนโอ้โหอุตส่าห์รีบทำเบอร์หนึ่งผมรีมาดูดิเพื่อนจนของนะครับผมน่าจะได้ประมาณคนที่13 14ประมาณนี้ผมอ่ะออกไปดูเลขแล้วกันนะผม ดูเลขให้มันช้ำใจเล่นๆใครไม่ได้ก็ลองรีเซิร์ฟดูนั้นเพื่อนเผื่อได้นะผมอ่ะอยู่ส่วนไหล่นั้นเพื่อนอ่ะอันนี้เลยนะครับขออนุญาตดูซิ โอเคเป็นอย่างนี้เลยครับผมน้องพิซซ่าตัวนี้นะผมอ่ะเลขที่ออกก็คือ โอ้เซ็งว่ะอ่ะ15นั้นเพื่อนโหอย่างจบเลยโอ้เบอร์หนึ่งอ่ะโอแดกับเบอร์หนึ่งอ่ะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนใครที่ไม่ได้ยังไงก็ลองย้ายเซิร์ฟดูเรื่อยๆละกันนะครับผมเผื่อได้นั้นเพื่อนเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนเพื่อนไหนที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว EP หน้าก็อย่าลืมผมจะพารับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ